สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาพักผ่อนนะคะ แล้วก็มาทำอาหารนะคะตำส้มตำนะคะ ทานด้วยกันนะคะ ค่ะก็ กับวันเวลาดีๆนะคะ อ้ำก็อยากจะทานส้มตำนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็เตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ มีกระเทียมนะคะ มีถั่วนะคะ มีพริกนะคะ มีกุ้งแห้งนะคะ มีถั่วฝักยาวนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ มีมะนาว แล้วก็มีมะละกอนะคะ ซึ่งก็สับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่หลายๆท่านนะคะชอบนะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ทานแล้วก็ อิ่มอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่หนักเกินไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบอแบบเบาๆนะคะ เมนูส้มตำนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำแล้วง่ายๆนะคะ ทานได้นะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ท่านเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ก็ชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็ปรุงได้เลยนะคะ และนี่นะคะหน้าตาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมข้าวนะคะ นิดหน่อยนะคะ หนึ่งจานนะคะ แล้วก็ ส้มตำนะคะ รสชาติตามที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้อ้ำก็ชอบแบบสามรสนะคะ ก็ทานกับข้าวนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ บางท่านก็จะทานกับขนมจีน หรือว่าข้าวเหนียวนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็เลือกดูนะคะว่าชอบทานแบบไหนนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปเมนูส้มตำนะคะ ก็แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ถูกใจเราด้วยนะคะ กับรสชาติที่เราชอบด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ชอบแบบไหนก็ลองหามาทานดูนะคะ ค่ะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ กับการทานอาหารในมื้อนี้นะคะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ว่าคลิปหน้านะคะ อ้ำจะ นำคลิปอะไรนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ก็อยากบอกว่า รักๆทุกท่านนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ มาติดตามอ้ำต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักๆนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ